この仕事は排除するべきですね。
เหมือนเล่นง่ายนะครับ Ganyu แต่ว่า เอาจริงๆคือมันก็ง่ายอ่ะสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนใครคนที่ใช้มือถืออาจจะเล่นยากหน่อย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีที่ได้พบกับ Ganyu ใน 15 นาทีนะครับผม อ้าวงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อน <laughs> ที่มันจะเลยเวลาไปมากกว่านี้นะ Ganyu ภายใน 15 นาที Ganyu เป็นตัวละครที่ผมบอกว่า มองว่าคนที่เล่น PC ยังไงก็ควรมีเนาะ คือมันตัวละครที่ควรมีจริงๆสำหรับ ID อะครับ ติด ID เลยมันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก อย่างตัวปู่จง ปู่จงยังไงก็ต้องมีเพื่อเล่นให้มันง่ายขึ้นสบายขึ้นเนาะ ตัว Ganyu ก็ใช่เหมือนกันเนาะ เป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สบายขึ้นด้วย มาเริ่มกัน Ganyu เป็นตัวละคร 5 ดาวนะครับผม เติบโตเป็น crit damage นะครับ ก็คือ crit dam อะเติบโตเป็น crit dam นะครับ เพราะงั้นหมายความว่า ตัวมันจะแรงของมันอยู่แล้วเนาะ คือตัวมันของมันจะแรงของมันอยู่แล้ว ถ้า เล่นกันยังไงก็แรงนะครับ อาวุธครับ อาวุธก็คืออาวุธจำตัว จะบอกว่าจำตัวก็ไม่ถูกนะ <laughs> เอามอสเป็นอาวุธ late นะครับ แต่ว่าตัวที่ใช้ดีที่สุดตอนนี้คือ Ganyu เนาะ ยิ่งยิงไกลยิ่งแรงครับสรุปง่ายๆคือยิ่งไกลยิ่งแรงนะเอาเราเป็นพลังโจมตีนะครับ ยิ่งไกลยิ่งแรง ยิ่งไกลเท่าไหร่ ก็คือทุกๆ 0.1 วิจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็สูงสุดคือ 5 ขั้นเนาะ อันนี้จะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกคือโจมตีปกติกับชาร์จโจมตีจะแรงขึ้นเท่านี้นะ ส่วนช่วงที่ 2 คือทุกๆ 0.1 วิจะแรงขึ้น 8%ถ้าเกิด ยิงไกลได้ถึง 0.5 วิก็จะแรงขึ้น 40%โอเค เพราะฉะนั้นหมายความว่าตัว Ganyu จะเป็นตัวที่ชาร์จยิงได้ดีที่สุดแรงที่สุด แล้วก็ยิงไกลดีที่สุดด้วยนะครับผม ต่อไป Artifact ครับ Artifact ผมแนะนำเป็น Blizzard เนาะ ก็คือตัว ทดสอบพรสวรรค์นะเขาแนะนำเป็น Blizzard ผมก็แนะนำเป็น Blizzard นะครับ4 บิตเลยนะ ก็คือ4เซตเซต4บิต เซต4เซต4บิตเราจะได้ cri เพิ่ม 20%แน่ ๆ นะครับเพราะเวลาชาร์จโจมตีอ่ะมันจะมี 2 ขั้นใช่ไหมขั้นแรกคือโดน ขั้นที่ 2 คือระเบิดเนาะ เนี่ยเวลาชาร์จโจมตีครับ 1 2 อันนี้คือขั้น 2 นะ ขั้น 2 เมื่อตีโดน 1 ครั้งจะแล้วก็จะระเบิดอีก 1 ครั้ง ถ้าเกิดแค่ขั้นแรกก็จะแค่อย่างเดียว ไม่มีระเบิดเนาะขั้นแรกจะแค่อย่างเดียว ส่วนขั้น 2 จะยิงแล้วค่อยระเบิด โอเค เพราะฉะนั้นหมายความว่าตัว เซตบิสอะไอใช้ได้ใช้แน่ๆนะครับ ยิงโดนหนึ่งขั้นศัตรูติดน้ำแข็ง พอระเบิดปุ๊บ อัตรา cri จะเพิ่มขึ้นทันที 20%ส่วนไอแช่แข็งเนี่ยจะใช้ค่อนข้างยากนะครับ แช่แข็งมันใช้ค่อนข้างยาก แต่ว่าถ้าใช้ถามว่าใช้ได้ไหมได้นะ เราแค่รวมน้ำเข้าไปอีกฝ่ายก็จะแช่แข็ง เมื่อแช่แข็งก็จะคิดเป็น 40%เนาะ คิด 40%ไม่รวมในนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อ Ganyu ติดตีติดแช่แข็ง อัตรา cri จะสูงถึง 97%โอเคนะ อันนี้คือบิวปกตินะครับ ส่วนบิวอีกบิวหนึ่งผมแนะนำให้ใช้Wanderer เป็นตัว Wanderer ครับ Wanderer มันจะ2เซตก็คือเพิ่มชำนาญธาตุใช่ไหมแต่ว่า4เซตจะเพิ่มความแรงของชาร์จโจมตีเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเล่นสายตีธรรมดาแรงก็จะเป็น Wanderer ถ้าเป็นสายแบบ สายสมดุลเขาเรียกว่าสายสมดุลก็ได้ ผมเรียกสายสมดุลก็ได้ สายสมดุลก็คือจะเพิ่มอัตรา cri เพิ่มก็คือ4 BiS 4 Wanderer ครับเกิด4 BiS เนาะแนะนำ2เซตนี้เท่านั้นนะ กลุ่มดาวครับกลุ่มดาวอันแรกคือลดต้านทานเท่านั้นแหละ กลุ่มดาวที่2คือเพิ่มจำนวนตัว E อ่ะตัวดอกไม้อ่ะเพิ่มขึ้น อัน3กับ5นี่คือเพิ่ม ulti กับตัว E นะครับ กลุ่มดาวที่4ครับตัว Q ตัว Q อันนี้ตัว Q นะตัว Q ก็คือตัว ulti อาจจะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อผ่านไปนานเรื่อยๆ ก็จะยิ่งได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกัน ต่อไปตัว Q ครับภายใน30วิหลังจาก Q ครับ ตัว ชาร์จโจมตีครั้งแรกจะได้ไม่ต้องชาร์จเลยเนาะ ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ก็คือครั้งแรกเลย สามารถใช้ Force Arrow ก็คือตัวระเบิด ชาร์จโจมตีตัวระเบิดนะครับ ครั้งแรกนะครับหมายถึงกด Q ปุ๊บ ครั้งแรก เฮ้ย กด E ปุ๊บอ่ะ กด E ปุ๊บ ครั้งแรกไม่ต้องชาร์จ ก็ขึ้นขั้น 2 ให้เลยเนาะ อย่างเนี่ย กด E ปุ๊บ แล้วปกติต้องยืนรอชาร์จใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นตัว C6 กด E ปุ๊บ ก็จะชาร์จขั้น 2 ให้เลย แล้วกลุ่มดาวเองก็จะมี ตัวกลุ่มดาวเองก็จะมี ตัว E 2 ขั้นด้วยใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถชาร์จโจมตีขั้น 2 ได้เลยทั้ง 2 ขั้นเลยนะ พรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์ผมแนะนำให้อัพ10ตรงนี้ไปเลยนะครับ ในทดสอบของอัพแค่8ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะมีเล่นจริงๆ ผมแนะนำให้เป็น10เลยนะครับ ก็คือใส่มงไปเลยแหละสมงกุฎไปเลยเนาะ ส่วน2อันนี้ไม่มีอะไรมากจะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรเลย แล้วก็ตัวสกิล E อะครับมันเฮ้ยตัวสกิล Q อะครับมันช่วยเรื่อง damage ด้วยเนาะ นี่อันเนี้ยครับ หลังจากยิงภายใน5วิหลังจากยิงนะครับ ยิงครั้งต่อไปจะเพิ่มอัตราคริเพิ่มขึ้นอีกนะครับ หมายถึงการยิงตัวครั้งแรกครับ เนี่ย พอระเบิดครั้งแรกปุ๊บแล้วจะเห็นตัวลูกศรขึ้นตามตัวใช่ไหมนั่นหมายความว่า ตัวยิงครั้งต่อไปจะเพิ่มทันทีอีก20อีกอัตราคริ 20%เนาะ อันนี้พอปล่อยไปสักพักเดี๋ยวมันก็หาย เป็นพรสวรรค์ที่ทำให้มันล้นนะครับพอทำให้อัตราคริล้นมากเลยนะ อย่างอันเนี้ยดูเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเป็นแค่ โจมตีธาตุน้ำแข็งอย่างเดียว ก็คือไม่มีธาตุน้ำร่วมนะ จะได้ 20% แน่ๆครับ ด้วยพรสวรรค์จะทำให้นัดที่2เพิ่มอีก 20% แน่ๆครับ ไม่ใช่นัดที่2 3 4 5พูดง่ายๆคือนัดต่อไปอ่ะ นัดต่อไปภายใน5วิอ่ะ นัดแรกไม่นับนะครับ แต่ว่านัดต่อไปภายใน5วิจะเพิ่ม 20 20 20 20 ไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่า stack นะครับ นั่นหมายความว่าทันทีที่ Ganyuยิงด้วยอัตราคริเท่านี้จะ คงที่ที่ 97% ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตัว Ganyu ผมว่าปั้นไปทาง build damage ดีกว่านะครับ พวก artifact ของเขาอาจจะปั้นไปทาง อัตราคิเฮ้ยปั้นไปทางอัตราคิค่อนข้างสูงเนาะความจริงปั้นไปทางความแรงคิเลยก็ได้นะครับ อัตราคิเหลือสัก 20%ยังพอหวังได้เลย หรือไม่เหลือสัก 5%ยังหวังได้เลยเนาะ เพราะถ้าเกิดไม่บิวเลย แค่ใส่เซต Wizard กับตัวคิเลยเนี้ยก็ 40%ละ อันนี้คือพื้นฐานแล้วเนาะ ถ้าเกิดจะมีอัตราคิแปะไว้บ้างก็ดีนะครับ แต่ว่าบิวไปทาง damage ไปเลยก็ได้ เป็นความแรงคิไปเลยก็ได้ หมายถึงเซตนี้นะ เซต Wizard นะ ถ้าเป็นเซต Wanderer เราจะได้ความแรงของ Wanderer แต่ว่าเราก็ต้องมาบิวเรื่องอัตราคริเหมือนกัน โอเคนะครับ พรสวรรค์ที่3พรสวรรค์ที่2ครับ เมื่อ ulti จะได้คนตัวละครที่ยืนอยู่ใน ulti จะได้โบนัสเสียความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มขึ้นนะครับ ผมมองว่าไอตัวเนี้ย ไอตัว ulti เนี้ยค่อนข้างขัดกับตัว อันนี้นะครับ ตัว Amos Bow คืออาวุธนะ เพราะว่าเมื่อ ulti ปุ๊บ อาวุธเราต้องถอยไปยิงไกลๆ ยกเว้นเราจะ ulti ไกลๆ แล้วก็ยิงไกลๆ ตัวศัตรูจะไม่ได้ damage จาก ulti เพราะว่าอยู่นอกวงใช่ไหม แต่ว่าเราได้โบนัสด้วย เนาะ เวลาใช้ก็จะเป็นเลือก2ทางคือวิ่งเข้าไป ulti เพื่อเอา damage แล้วก็วิ่งออกจากวงไม่เอาพรสวรรค์ แต่อีกอันนึงคือออกมาไกลๆเลย กด ulti เพื่อเอาโบนัส แต่ว่าไม่เอา damage แล้วก็ยิงไกลๆ เพื่อเอาอมอสให้มันเต็ม แต่ว่า 0.5 วิอะครับ มันค่อนข้างเร็วนะ ค่อนข้างเร็ว ค่อนข้างเร็วก็จริง แต่ว่าถ้าเกิด อยู่ในวงมันจะยิงได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ จะได้สัก 0.2 หรือ 0.3 อะไรประมาณนี้เนาะ สุดท้ายครับ สร้างอาวุธพรเทธนูคือได้แลกคืนเท่านั้นนะ ด้วยตัวละคร Ganyu เป็นตัวละครสายชาร์จยิงนะครับ แล้วก็ต้องเล็งด้วย ทำให้คนเล่นมือถืออาจจะลำบากหน่อยนึงในการชาร์จยิง แต่ว่า มันปลอดภัย มันปลอดภัยมากนะครับ นั่นหมายความว่าเล่น co-op หรือว่าเล่นอะไรพวกนี้ เราสามารถใช้ Ganyu เพื่อ ถอยออกไปไกลๆมากๆ แล้วให้เพื่อนเนี่ยอยู่แล้วก็ยิงให้ เพื่อนอยู่แล้วก็แทงให้ พอเพื่อนแทงเราก็ยืนยิงอย่างเดียวได้นะ
仕事がまだ終わってません。
เพราะฉะนั้นตัว Ganyu ถามว่ามัน เล่นยากไหม
部外者禁止。
มันเล่นไม่ยากนะครับ
風雪の縮図。
มันเล่นสนุกด้วย แล้วก็เล่นสบายด้วย
ついていきます。
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวมือถือเงี้ย ก็กดเล็งดีๆ แล้วกดแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วก็ยิง เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเวลาต้องนั่นไง แต่ว่าถ้าเกิดเล่น co-op เนี่ยจำเป็นไหม มันไม่จำเป็น co-op มันมี
次の仕事は瑠璃のように落ちなさい。
เพื่อนแทงให้อะ คำว่า co-op มันคือมีเพื่อนแทงให้อะครับ แต่ว่าตัวเราเล่นคนเดียวอาจจะไม่ค่อยมีคนแทงให้ เวลาเล่นมือถือก็จะค่อนข้างเหนื่อยๆหน่อยเนาะ สำหรับทีมของ Ganyu ครับ ทีมของ Ganyu ผมแบ่งออกเป็น คือตัว Ganyu มันแรงด้วยตัวมันเองของแล้วอะเพราะฉะนั้น
いつになったら。
ทีมของ Ganyu ก็จะมีประเภทแบบ support นางกับ บิวนางไปเลย กับบิวทีมกับ support นาง support นางกับบิวทีมอะครับบิวทีมก็จะเป็นประเภท เดี๋ยวผมออกก่อน บิวทีมก็จะเป็นประเภทช่วยเหลือ ในการเดินทั่วไปอะนะ อย่างตัวปู เพราะว่ายังไง Ganyu ก็ยังเป็นตัวสายชาร์จยิงนั่นหมายความว่าเมื่อโดนตีปุ๊บก็จะติดชะงักใช่ไหม เมื่อ Ganyu ตีปุ๊บก็จะติดชะงักนั่นหมายความว่าเวลา เล่น Ganyu ก็จะต้องมีตัวสาย support ทีม ตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้ไม่ทีมนี้แล้วกัน ผมเอาออกก่อน ตัว Ganyu ครับ ตัว Ganyu เป็นตัวละครสายชาร์จยิงระยะไกล
指令をお出しください。
ถ้าเกิดเล่นคนเดียวนะครับ ถ้าเกิดเล่น co-op ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะมีเพื่อนแทงแต่ว่าเล่นคนเดียวต้องจัดทีมอย่างไรบ้าง ผมแนะนำให้เป็นสาย support ทีมมากกว่าสายบิวนางไปเลยเนาะ support นางไปเลยเนาะผมเริ่มที่ support นางก่อนนะครับ support นางคือ buff นางให้เต็มที่ ผมแนะนำเบนเน็ตครับ เบนเน็ตเป็นตัวละคร support อยู่แล้วแหละ
本当に俺を呼んだのか？
ก็คือเพิ่มกด ulti เพิ่มไอ้นั่นแน่นอนเนาะเพิ่มความแรงแน่นอน ต่อไป เมื่อมีไฟผมแนะนำอีกอันหนึ่งคือตัวเชินเหอครับ
命に従おう。
ตัวเชินเหอมีข้อเสียตรงที่ ใช้ได้น้อยครั้งใช่ไหมตัวเชินเหอมี skill มีข้อเสียคือน้อยครั้ง นี่คือ C0 นะ ผมไม่พูดถึง C6 นะ C6 แม่งโกงไป ผมพูดถึง C0 นะครับ มันใช้ได้น้อยครั้งแล้วเวลาสั้นมาก แต่ว่า ไอ้ cooldown 10ไอ้ cooldown 10วิกับ5ครั้งเนี่ย สำหรับ Ganyu ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่า Ganyu ชาร์จทีจะใช้ราวๆวิหนึ่งหรือ2วิ นั่นหมายความว่าเวลายิง5ครั้งเนี่ย มันเร็วมาก มันแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แล้วมันเพิ่มพลังโจมตีได้มหาศาลเลยอะ เนาะ กับอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งสำหรับตัว build support นางไปเลยเนาะ ผมแนะนำเป็นโมนาครับ โมนาใช้ ulti บอด buff ไปเลยเนาะใช้ ulti buff แบบ buff จ๋าๆไปเลยอะ
満天の星はこの 手のひらの中にあります。
ก็คือ buff แบบ buff แล้ว buff อีก buff แล้ว buff อีกไปเลยเนาะใช้ ulti แบบ ตัว buff แหละครับ แล้วใช้มันแช่แข็งได้ด้วย ใช้ ulti ใช้ skill E เพื่อแช่แข็ง และจากนั้นตัว อัตราคีของ Ganyu ในเซตบิศาจจะพุ่งพรวดเกินแน่ๆ <laughs> ถ้าเกิดตามที่พรสวรรค์เขาทดสอบพรสวรรค์เขาให้อัตราคีจะพุ่งไปที่100กว่าเลยนะ นั่นหมายความว่ายิงยังไงก็คีอะครับ แล้วเราก็สามารถลดอัตราคีลงได้เนาะ ต่อไปเป็นเซตเดินบิวเป็นทีมเดินป่า <laughs> ทีมเดินป่าครับ ไม่มีอะไรเลย ปู่คนแรกแน่นอนนะครับ ปู่คนแรกคือตัวการยูต้องการใช้โล่ในระดับหนึ่ง
気晴らしになるな。
เพราะว่าทันทีที่เราเดินหมายถึงว่าเราต้องไปใกล้มอน เราต้องใช้ปู่เพื่อวิ่งหนีเพื่อชาร์จเนาะ เพราะตัว Ganyu มันมีข้อเสียตรงชาร์จอย่างเดียวแหละครับ ถ้าเกิดโดนตีจนชะงักเราก็จะหลุดสถานะชาร์จเนาะ ต่อไปผมไม่แนะนำตัวอะไรแล้วดีกว่า เพราะว่ามันได้ทุกตัวครับ คือนอกจากปู่แล้วมันก็ได้ทุกตัวแล้วอะอย่างยาเอะก็ได้เอายาเอะไปวางเสา ไฟแล้วก็ปล่อยให้มันผ่าไปเรื่อยๆส่วนเราก็หลอยยิงอะเนาะไม่ก็ตัวไอเบโดที่วาง ดอกบัว ตัวของ โมนาก็ได้ครับโมนาเอาไปวางล่อเนาะ เอาไปวางล่อหรือตัวอย่างตัวเอมเบอร์เอาไปวางระเบิดล่อก็ได้เนาะ ตัวเอมเบอร์เอาไปวางระเบิดล่อปล่อยให้มันระเบิด ศัตรูติดไฟเราก็สามารถใช้ละลายสร้าง damage 2เท่าได้เหมือนกันนะ หรือไม่ก็อย่างตัวอื่นๆนะครับมันได้หมดเลยเพราะงั้นตัว Ganyu เอาจริงมันตัวละครชาร์จตีธรรมดานั่นแหละ หรือไม่ก็น้ำแข็งเพิ่มก็ได้ครับเอาเป็นเพิ่มเป็นสันพ้องน้ำแข็งไปอีก เนาะ ถ้าตราบใดที่ Ganyu เป็นตัวละครสายชาร์จยิงปลอดภัยเนาะปลอดภัยสายปลอดภัยสายชาร์จยิงปลอดภัยผมแนะนำให้ทุกคนเปิดหานะครับ เพราะว่ามันเล่นทั้ง co-op ได้เพราะว่ามีเพื่อนแทงอยู่แล้ว co-op มันเล่นคนเดียวได้เพราะว่ามันแรงตัวละครมันแรงอยู่แล้วแหละสู้บอสได้ลุยบอสได้เพราะว่ามันยืนยิงไกลๆอ่ะ ขอแค่มีตัวฮิวสักตัวหนึ่งอ่ะ แล้วเราไปยืนยิงไกลๆอ่ะครับพอโดน damage อะไรเราก็ฮิวแล้วก็วิ่งหนีแล้วไปยืนยิงไกลๆอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันเป็นชาร์จโจมตีที่ต่างจากคูเต่าอะครับ คูเต่าชาร์จโจมตีมันต้องใช้เกจใช่ไหม หรือถ้าเกิดปลด C1 ได้แล้วจนไม่ใช้เกจสุดท้ายการ cancel animation ก็ต้องใช้เกจอยู่ดี เกจพลังงานนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อถึงระดับหนึ่งตัวเราที่ใช้คูเต่าเกจพลังงานหมดเราจะ dash ไม่ได้เนาะต่างจาก Ganyu ครับชาร์จโจมตีไม่ต้องใช้เกจ หมายความว่าเราหลบสบายๆกะจังหวะดีๆมีหลบ งั้นถ้าเกิดใครเล่นตอนนี้ตู้มันก็เพิ่งมาเนาะใครเล่นทีม Ganyu ใครเปิดหา Ganyu ใครหาตัวละครดีๆที่เล่น แนะนำลองหา Ganyu นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวก็เจอกันใน15 นาทีอันต่อไปเนาะ แล้วเจอกันครับ